ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นะคะ เรากำลังมาล่องเรือนะคะ เดี๋ยวจะพาวนดูนะคะ อันนี้อยู่บนเรือเลยค่ะ ตามเราไปเลยนะคะ กำลังจะแบบลอดมาแล้วนะคะ น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ
ระวัง
เรากำลังลอดมาเรื่อยๆนะคะมันจะเข้าตาละ ค่ะเราก็ลอดมาแล้วนะคะโอ้ความสวยงามมากจริงๆค่ะ นี่นะ สุราษฎร์ธานีบ้านเราสวยงามจริงนะคะเราอยู่ที่อุโมงค์ใบจากนะคะ เรากำลังลอดอุโมงค์ใบจากมาแล้วค่ะ โอ้ มีความสวยงามมากจริงๆว้าว เรากำลังลอดอุโมงค์ใบจากแล้วค่ะ
ค่ะ
ว้าว โอ้ยแบบบรรยากาศดีมากๆเลยอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งเรือกลับแล้วนะคะโอ้จะเห็นว่าน้ำเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ ค่ะโอ้ได้ feel ดีมากเลยนะคะ เราก็ต้องก้มหลบทางจากในระยะเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาเกือบจนสุดทางแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศก็ต่างนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ ร่มรื่นมากก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลาดน้ำบางใบรัฐประชารัฐบางใบไม้นะคะ เชิญชวนมาเที่ยวกันเลยค่ะ
ล้างน้ำนี่เลยบ้ายเลย
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็กำลังนั่งมาจนถึงทางออกแล้วนะคะ ก็
เพื่อนมาจาก
วันนี้ก็เป็นทริปเล็กๆสั้นๆนะคะเพิ่งพาทุกคนมานั่งเรือชมกอจากที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ถ้าใครว่างๆหรือว่าแบบหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบ feel ธรรมชาตินะคะ ก็เชิญมาที่สุราษฎร์ธานีได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ